เจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้มากิ๋นอ่อมป๋าหรือแกงแคป๋าของตังเหนือ อ่อมป๋าก็คืออ่อมของตังอีสานนะเจ้า แต้มใส่ข้าวคั่วแค่นั้นเอง มา ลุย แกงไว้ตะกี้ละพอดี มีลูกค้า มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า อืม อืม ผักสะปะสะเปดป้อแม่ปี้น้อง ใส่ผักทุกอย่าง ผักที่เป็นสมุนไพร ใส่มะระขี้นก ใส่ชะอม ใส่ผักกาด ใส่ผักจี ใส่มะเขือพวง ใส่มะเขือขื่น มะเขือกรอบค่ะ ไม่ใช่มะเขือขื่นนะ แต่มันคล้ายๆมะเขือขื่น แต่มันกรอบ แซ่บ แกงเป็นสมุนไพรนะคะ ไม่ใส่ปลาร้า ไม่ใส่กะปิ แกงใส่ปลาดุก อร่อยแซ่บ วิธีทำมีใน อี พี หนึ่งนะคะ เราใส่เกลือ ดอกเกลือนะคะ ในนี้จะมีผักเชียงดาด้วย มียอดมะระขี้นก แล้วมีเม็ดมะระขี้นกด้วย อร่อยแซ่บ เป็นสมุนไพร สมุนไพรทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องเจ้า มะเขือ การขับถ่ายดีนะคะ กิน กินผักเยอะๆ ใส่พริกเม็ดเดียว หมอไม่ให้กินเผ็ดค่ะ ใส่พริกไปเม็ดเดียวป้อแม่ปี้น้อง
เออของลืม
แซ่บ
นี่จะตำน้ำพริก น้ำพริกปลาจ่อม น้ำพริกปลาจ่อม กล่องโอ้จ้า นี่
นั่นเขากิน
ปลาจ่อม ปลาจอม
จ่อม จ่อมปลา ทรงเครื่อง ซื้อจากประโคนชัย เดี๋ยววันที่สิบสี่เดินทางอีกแล้วนะคะ ใครอยู่แถว ตากกำแพงเพชรนครสวรรค์ ลพบุรี นครนายก สระบุรี
คุณบอกนครนายก
เออ อะไรนะ นครนายกไม่ไปเนาะ
โคราช
อืม ลพบุรี โคราช ทักทายแม่เจ้านางได้นะคะ
ผมไปทักทายตรงนี้
อยู่ตรงไหน แวะเวียนไปหา วันนี้เปิดทำการดูดวงด้วยนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ยกเว้นวันพระวันเดียว อืม แซ่บ ใส่ดอกสลิดด้วย บางคนถามดอกสลิดเป็นดอกยังไง นี่ค่ะดอกสลิด ใส่ผักทุกอย่าง แกงแค เหมือนอ่อม อ่อมของอีสาน แต่เขาใส่ข้าวคั่ว แต่ทางนี้เขาไม่ใส่นะคะ ถ้าเขาจะใส่ข้าวคั่วเขาใส่เฉพาะ แกงแคหอย แกงแคกับอ่อมทางอีสานเหมือนกันเลยนะคะ
ทางเหนือมันใส่ข้าวคั่วใช่ไหม
แค่ทางเหนือเขาไม่ใส่ข้าวคั่ว แค่นั้นเอง ตรงนี้มีพระเอกมากินข้าว นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ มีดารามานั่งกินข้าวร้านเจ้าแม่เจ้านางด้วย รอด้วย กลัวกล้อง แซ่บ รีบกิน คลิปทำได้น้อยนะคะ คลิป
แน่นอนที่ต้องหาแน่นอน
ไปก่อนนะคะ คลิปต่อไปเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ